เวลาไปเดินตลาดเคยเห็นแตงโมลูกโตๆ หวานเจี๊ยบ แล้วอดสงสัยไม่ได้ไหมครับว่า โห เขาทำกันได้ยังไงนะ วันนี้เราไม่ได้จะมาแค่ดูวิธีปลูกแตงโมแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เราจะมาถอดรหัสเคล็ดลับของเกษตรกรมือโปร ที่เขาเปลี่ยนสวนธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นขุมทรัพย์แตงโมเกรดพรีเมียมกันเลย เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่า เบื้องหลังแตงโมที่มันดูสมบูรณ์แบบเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย หรือว่าฟ้าดินเป็นใจอะไรแบบนั้นเลยนะ ไม่ใช่เลย แต่มันคือสูตรสำเร็จครับ ที่ผ่านการคิดการคำนวณมาอย่างดี ใช่แหละครับ มันคือวิทยาศาสตร์ล้วนๆ ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างการใช้กรรไกรไปจนถึงการให้อาหารเลยทีเดียว นี่แหละครับคำถามนี้เลย คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ มันคืออะไรกันแน่ ไอ้ตัวแปรที่ทำให้แตงโมลูกหนึ่งกลายเป็นของเกรด A ในขณะที่อีกลูกเป็นแค่แตงโมทั่วๆไป เคล็ดลับมันซ่อนอยู่ตรงไหนกัน เอาละครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกัน ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากตรงนี้เลยครับ การตัดครั้งแรก ถ้าเปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนการสร้างบ้านเลย อันเนี้ยคือการลงเสาเอกสำคัญมากๆ มันอาจจะดูเป็นอะไรเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่เชื่อไหมว่าไอ้การตัดแค่ครั้งเดียวในช่วงเริ่มต้นเนี่ย คือตัวกำหนดเลยนะ ว่าในอนาคตเราจะได้แตงโมกี่ลูก แล้วมันจะใหญ่ได้ขนาดไหน จำเลขนี้ไว้แม่นๆเลยนะครับ 21 วัน นี่คือนาทีทองเลยนะ ที่ทางคุณสมชายจากไร่แสนสุขเขาย้ำมาเลยว่า ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่ามันคือจังหวะเวลาที่ โอ้ perfect ที่สุดแล้วที่จะปลดล็อกศักยภาพของต้นแตงโมให้มันเติบโตได้เต็มที่ไปเลย แล้วทำไมต้องตัดล่ะ ฟังดูแล้วมันขัดขัดความรู้สึกนิดนึงใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยนี่คือการหลอกต้นแตงโมครับ พอเราตัดยอดหลักของมันทิ้งไปปุ๊บเนี่ย มันจะส่งสัญญาณเตือนให้ต้นรีบแตกแขนงใหม่ออกมาด้านข้างทันที จากที่ปกติจะมีเถาแค่เส้นเดียว คราวนี้กลายเป็นว่าเราจะได้เถาเพิ่มมาอีก 2-4 เส้นเลยนะ มันเหมือนกับการเพิ่มสายพานการผลิตในโรงงานเลย แล้วที่สำคัญมันยังช่วยเร่งให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตรงตามไทม์ไลน์ 60 วันเป๊ะๆเลยด้วย และจะบอกว่าขั้นตอนเนี่ยง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยนะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์วิเศษอะไรเลย แค่รอให้ต้นมันอายุครบ 21 วัน มองหายอดอ่อนๆ ที่อยู่ตรงปลายเถา แล้วก็ใช้ปลายนิ้วของเราเนี่ยแหละครับ เด็ดออก จบเลย แค่นั้นจริง ๆ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติเลยครับ เดี๋ยวเขาจะจัดการแตกแขนงใหม่ออกมาเอง ซึ่งตรงนี้แหละที่เกษตรกรเขาจะมาคัดอีกที เลือกเอาเถาที่สมบูรณ์ที่สุดไว้สัก 2-4 เถา ให้เป็นเหมือนขุนพลหลักในการสร้างผลผลิตต่อไป โอเคครับ ตอนนี้เรามีโครงสร้างที่แข็งแกร่งแล้วนะ มันก็เหมือนกับเรามีรถแข่งคันหนึ่งที่พร้อมแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้เติมน้ำมันเลย เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือการเติมพลังนี่แหละครับ เพราะว่าต้นแตงโมที่มันแตกแขนงมาอย่างสวยงามเนี่ย มันต้องการอาหารที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม เพื่อที่จะวิ่งไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้ สไลด์นี้อาจจะดูแล้วปวดหัวนิดนึงนะครับ มีแต่ตัวเลขเต็มไปหมดเลย แต่นี่แหละครับคือคัมภีร์การให้ปุ๋ยจากผู้เชี่ยวชาญเขาเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วงครับ มันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น เพราะหัวใจของมันจริง ๆ มีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือ การให้อาหารที่ใช่ ในเวลาที่ใช่ แค่นั้นเองครับ เพื่อให้แตงโมมันเติบโตได้สมบูรณ์ที่สุดในทุกๆ ช่วงอายุของมัน เดี๋ยวเรามาย่อยตารางเมื่อกี้ให้มันง่ายขึ้นอีกนะครับ ลองนึกภาพตามนะ ช่วงแรกเลยที่ต้องสร้างลำต้น สร้างใบ อันเนี้ยเหมือนวัยเด็กเลยครับ ต้องการโปรตีนเยอะๆ เราก็เลยอัดไนโตรเจน หรือตัว N เข้าไป พอถึงวัยก็ต้องออกดอก เหมือนวัยรุ่นแล้ว เราก็เปลี่ยนไปเน้นฟอสฟอรัสหรือตัว P เพื่อให้มันติดลูกได้ง่ายขึ้น พอติดลูกแล้วคราวนี้ถึงเวลาขุนให้อ้วนเลยครับ เราก็จะใช้โพแทสเซียมหรือตัว K แล้วไม้เด็ดสุดท้ายนะ คือช่วง 15 วันก่อนเก็บเกี่ยว เกษตรกรเขาจะอัดโพแทสเซียมสูตรเข้มข้นเข้าไปอีกรอบหนึ่ง นี่เลยครับ เคล็ดลับความหวานฉ่ำที่แท้จริง มันอยู่ตรงนี้ เราจะกลับมาที่กรรไกรกันอีกรอบหนึ่งครับ แต่ว่าการตัดครั้งนี้นะ เป้าหมายมันแตกต่างแล้วก็โหดกว่าเดิมเยอะเลย นี่คือเทคนิคขั้น advance เลยนะ ที่จะบังคับให้ต้นแตงโมเนี่ยลืมเรื่องอื่นไปให้หมด แล้วทุ่มพลังงานทั้งหมดที่มันมีไปที่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือลูกของมันครับ แล้วคำถามคือ จังหวะไหนล่ะ ที่เราต้องลงมือคำตอบจากสวนธนาพาเพลินเนี่ยชัดเจนมากๆเลยครับ เขาบอกว่า เมื่อไหร่ที่เห็นลูกแตงโมมันขนาดเท่าไข่ไก่ แล้วเรามั่นใจแล้วนะว่าลูกเนี้ยมันติดแน่นอน นั่นแหละครับ คือสัญญาณให้หยิบกรรไกรขึ้นมาอีกครั้งได้เลย ผมว่าประโยคนี้คือแบบสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลย เราจะไม่ให้ธาตุอาหารมาเลี้ยงยอดครับ พี่จะเลี้ยงเฉพาะลูกก็พอ มันเหมือนเป็นการประกาศเลยนะว่า พอแล้วไม่ต้องโตแล้วนะเถา สารอาหารทุกเม็ดทุกหยดต้องถูกส่งกลับมาที่ลูกเท่านั้น เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อขุนให้มันใหญ่ที่สุด แล้วก็หวานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเอง ยังครับยังไม่หมดแค่นั้นนะ การตัดยอดครั้งนี้เนี่ยยังเหมือนกับการยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวเลย เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ยอดอ่อนที่มันแตกใหม่เนี่ยดันเป็นอาหารจานโปรดของเพลี้ยไฟครับ ซึ่งเป็นศัตรูตัวร้ายเลยนะ ที่ชอบนำไวรัสมาสู่ต้นแตงโม ดังนั้นพอเราตัดยอดทิ้งไป มันเลยไม่ใช่แค่การบำรุงลูกอย่างเดียว แต่มันคือการตัดวงจรของศัตรูพืชไปในตัวด้วย โอ้โห เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของจริง งั้นมาสรุปง่ายๆกันอีกทีนะครับ การตัด2ครั้งนี้เนี่ยเป้าหมายมันตรงข้ามกันแบบสุดๆไปเลย ตัดครั้งแรกตอนที่ต้นมันยังเล็กๆอยู่ อันนั้นคือเพื่อสร้างครับ สร้างโครงสร้างให้มันใหญ่ที่สุด แต่การตัดครั้งที่2ตอนที่มันติดลูกแล้ว อันนั้นคือเพื่อหยุดครับ หยุดทุกการเติบโตแล้วทุ่มพลังงานทั้งหมดไปที่ผลผลิตอย่างเดียวเลย และเมื่อเรานำเอาเทคนิคทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเอามารวมกัน เราก็จะได้สูตรสำเร็จ สู่การเก็บเกี่ยวที่สมบูรณ์แบบครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เราสามารถสรุปได้เป็น 3 ปัจจัยสู่ความสำเร็จเลยนะครับ จากคำแนะนำของคุณแก้วตาสังทอง ซึ่งเป็นเกษตรกรที่มากประสบการณ์มากๆหนึ่งเลยคือการเลือกสายพันธุ์ที่ดี อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด 2 คือการให้ปุ๋ยที่เหมือนกับมีเชฟเก่งๆ มาคอยปรุงอาหารให้ถูกปากถูกเวลา และ 3 ก็คือหัวใจสำคัญที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ นั่นก็คือ ศิลปะในการจัดการเถาครับ ที่ต้องใส่ใจในทุกๆ รายละเอียดเลย ดังนั้นนะครับ ครั้งต่อไปที่เราได้กินแตงโมหวานๆฉ่ำๆชื่นใจสักชิ้นหนึ่งลองนึกดูสักนิดหนึ่งนะครับว่า เบื้องหลังความอร่อยที่ดูเหมือนจะง่ายๆเนี่ย มันไม่ได้มาจากโชคช่วยเลยนะ แต่มันมาจากทั้งวิทยาศาสตร์ ทั้งศิลปะ และที่สำคัญที่สุด คือความใส่ใจในทุกๆ รายละเอียดของเกษตรกร ซึ่งบางทีไอ้ความใส่ใจนี่แหละ อาจจะเป็นส่วนผสมที่อร่อยที่สุดก็เป็นได้ครับ